นโมมิพุตธเตชะสารตานตายธรรมมิกาเตชะปัสีิติปัสีเทธวานารายปารามิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาธรรมปิรักกาสมุธา ผู้ตุง่มงขาา้าจะสารมพัตใจยาปาสีที่เปาวันตุเตใจยยาใจยาทอรณีทออรณีอุทาทิอุทาทินาทีนาทีใจยาใจยาขาคนละตนละนีใสนิไรใสเสนนเมรุราชะพ้น โนระิชัยชัยคัมภีนโมมีพุทธเตชะสารตนณตยาธรรมมีกาเตจะปสิทธิปสิทธิวานารายปารมิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจารตุโลกาธรรมี ระคะกาสมุทาผู้ตุ้มคำฆ่าจะสารพใจัยปาสิทิปาวันตุเตจัยยาใจยาทอระนีทอระนีอุทาทิอุทาทินาทินาทีจัยยาใจยาคะคนลละตนละนิใสนิไรใสเสนาเม รุราชชาพนโนราธิชัยชัยคำพี